ปลูกมันอีกแล้วจ้าทุกคน มื้อนี้ตัดลำมันจ้า เพราะว่าได้รับมอบหมายให้เจ้าของสวน เพิ่นบ่มีเวลามาเฮ็ด เจ้าของเป็นผู้ปลูกก็เลยจำเป็นต้องตัดให้เพิ่นนำจ้า เพราะว่าลำมันของเพิ่นมันบ่พอ นี่ล่ะจ้าทุกคน คันเฮาได้เฮ็ดงานอันหนึ่ง เฮาสิบ่ได้งานอันหนึ่งเนาะ เพิ่นนั่นน่ะเป็นสาวอบตเนาะ เพิ่นนั่นบ่มีเวลามาเฮ็ดดอก ไฮ่นาสาโทก็หลาย ผู้เฮาเป็นผู้ลูกจ้างนี่แหล้ว เกษตรกรน่ะ เพิ่นจ้างมาเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดเนาะ มื้อนี้ก็เทิงฮ้อนเทิงอ้าว สิบหกไร่จ้าทุกคน มื้อนี้ปลูก ปกติแล้วมันก็แล้วเนาะ คันลำมันพอ อันนี้ลำมันมันบ่พอแหม มื้อลุนพวกข้อยก็เลยได้มาตัดลำมันนี่ล่ะจ้า แปลงนี้มื้อที่สองแล้ว ลำมันก็บ่มีลำใหญ่ดอก เทิงตัดถิ่มเทิงตัดเอา ลำมันของเจ้าของนี่ล่ะจ้า เพราะว่ามันตัดทันได้กู้เบิด บ่หลายไร่ดอก สามไร่ หัวมันคือแม่นเน่าถิ่มแล้วบุ ฝนตกคักฝนตกแน่ก็ได้ ตัดก็บ่ได้ตัดผู้เดียวดอกจ้า ตัดอยู่นำกันอยู่สี่คน ว่าสิเอาร้อยมัด บัดได้ร้อยห้าสิบมัดพู้น จั่งเหลือบักหลายบัดทีนี้ ก็สิว่าเอาร้อยมัดนั่นน่ะ มันสั้นซั้นเดะ ก็เลยพากันตัดตื่มอีก ตัดไปตัดมา มานับจั่งใดจั่งว่าร้อยห้าสิบมัด มัดสั้นๆ เอาไปเอามาก็เลยบ่ได้ปลูกซ้ำ เพราะว่ามันพอ เหลือพอดีจ้าทุกคน เหลือบักหลายซ้ำแหม แก่ไปเที่ยวที่สองบ่ได้ปลูกจักเม็ดเลย ซ้ำแก่ไปถิ่มละตุข่อย หม่องไปถิ่มก็บ่แม่นใกล้ๆ หม่องไปปลูกมันก็ได้ แก่ลำมันไปถิ่ม หลังจากที่ตัดลำมันเรียบร้อยแล้ว ก็มาเห็นต้นบักม่วงสุก พากันมาซิมเบิ่งบักม่วงสุก โอ้ย แซ่บอยู่เดะล่ะทุกคน ถึงเวลาพักแล้วเนาะ ถึงเวลากินข้าวแล้วตั๊ว หลังจากที่เอาลำมันขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็มาฮอดหม่องแล้วจ้า แฮ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกฮอดหม่องก็ได้ ก็เลยพากันแวะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากิน ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เทิงแซ่บเทิงได้หลาย สี่สิบบาทก็เพียงกุ้มก็ได้คุ้ม ผิดอย่างเดียวเครื่องปรุงข่อยบ่หลาย ข่อยบ่ได้เอาเครื่องปรุงไปนำน่ะนะ เฮ็ดแนวกินแบบง่ายๆเลยมื้อนี้ เที่ยงพู้นเนาะจั่งค่อยไปฮอดหม่องเฮ็ดงาน เสียอย่างเดียวเส้นมันแข็งโพด เพิ่นลวกบ่ค่อยนิ่มให้แหม สงสัยน้ำเพิ่นมันบ่อั่นร้อนซะได้บุ ข่อยว่านั่นน่ะ เพราะว่าตุข่อยก็ไปถ่าโดนโดนเด้ จักครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็บ่หลายเด้ ประสาสี่ถุงหนึ่งเนาะ รสชาตินี่พอได้ ที่แรกว่าสิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยมันเบิด ตุข่อยก็เลยได้จำเป็นต้องซื้อเนื้อธรรมดามากิน แต่ว่าก็แซ่บอยู่ดอกทุกคน พากันนั่งอยู่นี่ก็พากันคุยกันเนาะ ฝนตกแฮงหลาย เฮาหาฝนตกแฮงๆ เอาๆจั่งซี้คือสิเห็ดออกดีเนาะ เฮาพากันไปเก็บเห็ดบ่ พวกข่อยพากันเว้ากันนั่นนะ หม่องเขาเจ้าไปเก็บเห็ด เขาเจ้าได้ผู้ละกะต่าพู้นเนาะ ทุกคน เห็ดไข่มีตั้งแต่ดอกใหญ่ๆพะนะ อั่น ข่อยก็บ่ได้ไปแล้ว ข่อยคาเฮ็ดงานอยู่แหม ไม่เลือกงานไม่ยากจนเนาะทุกคน ออกจากหม่องหนึ่งก็มาใส่หม่องหนึ่งอีกล่ะข่อย ข่อยบ่ค่อยได้อยู่ซื่อๆดอกจ้า มื้ออื่นก็สิว่าสิไปอั่นเฝ้าต้นบักทุเรียนอีกนั่นล่ะ เพราะว่าบักทุเรียนก็บ่ได้ฝนตกหลายมื้อแล้วเด้ สามมื้อแล้วเด้ สิได้หดอีกแล้ว หลังจากกินข้าวพักผ่อนหย่อนกายาเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือทำงานต่อจ้า แล้วก็เอาอั่นลำมันขึ้นรถถ่าแฟนข่อย เพราะว่าแฟนข่อยเพิ่นคาเปลี่ยนอั่นดอกยางอยู่ หม่องดอกยางหม่องบีบอั่นลำมันลงไปน่ะนะ ดินแก่นเลย พวกข่อยได้เปลี่ยนฮอดหกหน่วยพู้น แก่นก็แก่นคักโพด บาดทีนี้จั่งไถเที่ยเดียวรถน้อยซ้ำแหมไปไถให้ก็ได้ ดินแก่นๆใส่แล้วดินเหลืองเนาะมันก็แก่นคักแก่นแหน่ตั่ว ดินอันนี้เวลาฝนตกมาก็เหนียวเนาะทุกคน มันสิเป็นดินเหนียวน่ะนะดินเหนียวเหลืองอะนะไคอยู่มันมันมีครึ่งหนึ่งที่มันเป็นขี้ดินทรายเสียบง่ายง่ายหม้องเสียบง่ายง่ายนั่นล่ะข้อยว่ามันสิเกิดดีอยู่ แต่ว่าคันถ้าหม้องดินเหลืองนี่คันถ้าฝนบ่ตกมาหว่างอาทิตย์หนึ่งคิดว่าเพิ่นสิได้สามนั่นล่ะทุกคน ดีอยู่ดอกคันสามบ่อึดดอกลำมันบ่เกิดก็สามอีกบ่เกิดก็สามอีกแล้วเนาะ ซ้ำมันบ่ทันได้เกิดงามบ่ทันได้เบิดฝนน่ะนะคันมันเบิดฝนแล้วสามได้ก็บ่ขึ้นเด้อทุกคน เพราะว่ามันอยู่ไกลน้ำเนาะบ้านทุกข่อยกันได้ฝนเบิดจักสามมื้อแล้วนั่นบ่ตกมาอีกแห้งคักแห้งแน่จ้าแห้งหาขี้ดินไงกุบเลยล่ะแนวบ้านนี่มันเป็นบ้านโนนเนาะบ้านภูเขาแหมอยู่เทิงภูเขาเนาะบ้านทุกข่อยนี่ขี่จักรยานบ่ได้เด้ทุกคน บืนโนนบ่ไหวต้องได้ยู้เวลาซื้อกับข้าวต้องลงค้อยน่ะเอาจักรยานมาได้อยู่เอามาแก่เอาของ ปลูกมันนี่ก็บ่แม่นปลูกน้อยมื้อแล้วเดะสิเข้าอาทิตย์หนึ่งแล้วไคอยู่ฝนมันนั่นซาลงฝนตกเป็นเดือนเนาะว่างหั้นเนาะข้อยก็ว่าแม่นข้อยผู้หนึ่งล่ะทุกคนเฮ็ดเวียกคักเฮ็ดเวียกแหน่ คนเฮ็ดเวียกปานนี้คันถ้าบ่ได้ความดีนี่มันก็คือสิคิดจั่งจั่งใดอยู่เดะเนาะ บ่เว้าเอาใจกันเว้าตั้งแต่ให้กันนั่นสูญเสียพลังงานจิตใจ ชีวิตคนเราก็จักสิดิ้นไปเฮ็ดอิหยังกะด้อกะแด้ดอกทุกคน การต่อสู้ก็จั่งแม่นมันเมื่อยคักบ่ได้ต่อสู้กับผู้อื่นดอกว่าต่อสู้กับเจ้าของนี่ล่ะ ความอยากได้อยากดีมันมีหลายโพดนะ